หนึ่งในเครื่องมือที่เปรียบเสมือนดวงตาของมนุษยชาติในการสำรวจห้วงจักรวาลและเอกภพอันกว้างใหญ่นั้น คือสิ่งที่เราเรียกกันว่ากล้องโทรทรรศน์วิทยุ กล้องประเภทนี้ไม่ได้ใช้แสงที่มองเห็นได้ในการแสดงภาพออกมาให้เราได้เห็น แต่รับเอาสัญญาณคลื่นวิทยุที่วัตถุส่วนใหญ่ในอวกาศแผ่ออกมาตลอดเวลาแทน การตรวจจับหรือรับคลื่นวิทยุนั้นสามารถทำได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนรวมถึงตัวคลื่นยังเดินทางทะลุผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีมาก ทำให้มนุษยชาติได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆมากมายในห้วงอวกาศ นับตั้งแต่การเข้ามาของเทคโนโลยีนี้ ในปัจจุบันเรามีกล้องโทรทรรศน์วิทยุอยู่มากมายทั่วโลก ที่คอยรับสัญญาณและกวาดมองท้องฟ้าอยู่โดยตลอด ตัวอย่างของกล้องที่เป็นที่รู้จักกันดีนั้นมีมากมายด้วยกัน โดยเฉพาะกลุ่มประเภทจานทรงพาราโบลายักษ์ เช่นกล้องโทรทรรศน์วิทยุของหอดูดาวอาเรซิโบหรือกล้องขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่างกล้องโทรทรรศน์ ฟาส ไปจนถึงเครือข่ายกล้องที่ทำงานร่วมกันหลายตัวหรือสถานี เช่น ดี เอส เอ็น หรือ อี เอช ที ที่ใช้ถ่ายภาพของหลุมดำได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม กล้องโทรทรรศน์วิทยุในอวกาศนั้นกลับเป็นไอเดียที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจสักเท่าไหร่ ในปัจจุบันมีเพียงแค่ดาวเทียม สเปก ที อาร์ อาร์ ของรัสเซียเท่านั้นที่ยังคงทำงานอยู่ แต่แล้วทางนาซาก็ได้เสนอโครงการที่มีชื่อว่า แอล ซี อาร์ ที หรือ Lunar Crater Radio Telescope ขึ้นมา องค์การนาซาเผยถึงแผนสร้างกล้องโทรทรรศน์วิทยุแบบมีจานรวมสัญญาณขนาดยักษ์ที่นอกโลก โดยจะใช้แอ่งหลุมใหญ่ที่มีอยู่แล้วบนดวงจันทร์ด้านไกล ทำเป็นจานรับคลื่นวิทยุจากห้วงอวกาศลึก โดยให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง หนึ่ง กิโลเมตร หากดำเนินการก่อสร้างสำเร็จ กล้องโทรทรรศน์วิทยุแอ่งหลุมดวงจันทร์นี้จะครองตำแหน่งกล้องโทรทรรศน์วิทยุแบบมีจานรวมสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ทิ้งห่างกล้องโทรทรรศน์วิทยุฟาสในมณฑลกุ้ยโจวของจีน ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางของจานรับสัญญาณ ห้าร้อย เมตร และครองแชมป์กล้องโทรทรรศน์วิทยุที่ใหญ่ที่สุดของโลกในปัจจุบัน คอนเซปต์หลักของโครงการ แอล ซี อาร์ ที นี้ คือการสร้างกล้องโทรทรรศน์วิทยุประเภทจานยักษ์ ประเภทเดียวกันกับกล้องโทรทรรศน์วิทยุของหอดูดาวอาเรซิโบ และโครงการฟาสบนด้านไกลของดวงจันทร์ แน่นอนค่ะว่าการก่อสร้างจานรับสัญญาณขนาดมหึมานี้ ย่อมแตกต่างไปจากวิธีการปกติอย่างแน่นอน โดยพื้นผิวของจานนั้นจะใช้โครงตาข่ายแทนแผ่นหรือโครงสร้างแข็งของกล้องโทรทรรศน์วิทยุทั่วไป ซึ่งยากต่อการประกอบ โดยตาข่ายนี้จะถูกดึงและขึงปลายที่ขอบหลุมโดยรถโรเวอร์ เพื่อให้ได้ทรงของจานพาราโบลา เมื่อขึงตาข่ายเรียบร้อยแล้ว ส่วนรับสัญญาณจะถูกห้อยไว้เหนือตาข่ายโดยผูกเอาไว้กับรถโรเวอร์ที่ใช้ควบคุมทั้งหมด สี่ คันด้วยกัน การขยับของโรเวอร์สามารถช่วยปรับมุมการรับสัญญาณหรือเปลี่ยนทิศทางของตัวรับได้ โดยระบบควบคุมทั้งหมดถูกวางแผนเอาไว้ สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ กล้องโทรทรรศน์ แอล ซี อาร์ ที ถูกตั้งเป้าหมายให้ศึกษาคลื่นวิทยุในช่วงความถี่ หกถึงสามสิบ เมกะเฮิรตซ์ ความยาวคลื่น สิบถึงห้าสิบ เมตร ช่วงคลื่นนี้ไม่สามารถรับได้บนโลก เพราะถูกสะท้อนโดยชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ จึงเป็นเหตุให้พวกเราไม่สามารถศึกษาหรือเก็บข้อมูลปรากฏการณ์ที่แผ่คลื่นวิทยุในช่วงนี้ออกมาได้เลย การก่อสร้างกล้องโทรทรรศน์ แอล ซี อาร์ ที จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในวงการดาราศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างแน่นอน ด้วยขนาดของจานที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ความอ่อนไหวในการตรวจจับสัญญาณก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่อาจเทียบได้ นอกจากนั้นแล้วการที่กล้องโทรทรรศน์นี้มีดวงจันทร์ทั้งดวงเป็นโล่กันสัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์ของมนุษย์บนโลกและดาวเทียม รวมไปถึงดวงอาทิตย์ได้เป็นอย่างดี ก็สามารถช่วยเรื่องการกำจัดคลื่นรบกวนออกไปได้แทบจะทั้งหมด การที่ดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศ ย่อมหมายความว่ากล้อง แอล ซี อาร์ ที นั้นไม่มีตัวกลางใดๆมารบกวนการรับสัญญาณเลยแม้แต่น้อย กล้องตัวนี้จะกลายเป็นกล้องโทรทรรศน์วิทยุที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด เท่าที่มนุษยชาติเคยสร้างขึ้นมาเลยก็ว่าได้ ประโยชน์จากโครงการ แอล ซี อาร์ ที ยังมาในอีกหลายรูปแบบด้วยกัน ประการแรกเลยก็คือด้านวิศวกรรม ซึ่งจำเป็นต้องดูแลในด้านวัสดุและการก่อสร้างทั้งหมดของ แอล ซี อาร์ ที วัสดุและแนวทางที่ได้จากการสร้างกล้อง แอล ซี อาร์ ที นั้น จะเป็นรากฐานที่สำคัญมากในการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างบนดวงจันทร์ในอนาคต เมื่อมนุษย์เริ่มเดินทางไปตั้งรกรากจริงๆ ระบบควบคุมจานอัตโนมัติโดยเฉพาะกับรถโรเวอร์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน หากเราสามารถออกแบบระบบการก่อสร้างที่ทำงานได้เองทั้งหมด ก็จะนับเป็นก้าวแรกในการสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ เช่น Dyson Spheres การส่งพลังงานในอวกาศมายังโลก หรือ Space Elevator ที่จะนำเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปสู่อีกขั้นหนึ่ง ในฐานะสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิเลยทีเดียว การส่งยานที่ใช้ในการก่อสร้างเองก็นับว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆด้วย ถึงแม้ดวงจันทร์จะมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก แต่ก็พรากเอายานสำรวจไปแล้วหลายลำจากการลงจอดที่ผิดพลาด ซึ่งมักจะเป็นการพุ่งชนนั่นเอง การส่งทั้งวัสดุและยานด้วยวิธีที่ประหยัดแต่คงประสิทธิภาพเอาไว้จะช่วยเบิกทางในการส่งวัสดุและอุปกรณ์ไปยังดาวอังคารด้วยเช่นเดียวกัน ไม่แน่นะคะว่าในช่วงเวลาที่การก่อสร้าง แอล ซี อาร์ ที เริ่มขึ้น มนุษย์กลุ่มหนึ่งอาจจะได้สังเกตการลงจอดบนสถานีอวกาศ Lunar Gateway หรือยาน Starship ของ SpaceX ก็เป็นได้ การออกแบบจานให้ใช้ตัวสะท้อนสัญญาณที่เป็นตาข่าย นับว่าเป็นแนวความคิดใหม่มากเช่นเดียวกัน ถึงแม้จะสร้างง่ายกว่า แต่ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยคุณภาพหรือปริมาณสัญญาณที่ด้อยลง จุดนี้เป็นข้อสังเกตสำคัญทีเดียวว่าจะสามารถแก้ไขได้ ผ่านการประมวลผลหรือขนาดที่ใหญ่มากๆของจานรับสัญญาณได้หรือไม่ การสร้างจานรับสัญญาณบนด้านไกลของดวงจันทร์ยังช่วยเพิ่มองค์ความรู้ของเราต่อบริเวณนี้อีกด้วย และหากการพัฒนาระบบควบคุมและส่งข้อมูลของ แอล ซี อาร์ ที เป็นผลสำเร็จ ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาการสื่อสารระหว่างภาคพื้นโลก กับบริเวณด้านไกลของดวงจันทร์ได้อีกด้วย ซึ่งการที่ดวงจันทร์ถูกแรง tidal force ล็อกให้หันด้านใกล้เข้าหาโลกทำให้ด้านไกลกลายเป็นมุมอับสัญญาณตลอด ซึ่งในปัจจุบันต้องใช้ดาวเทียมที่โคจรรอบดวงจันทร์เป็นตัวช่วยรีเลย์สัญญาณ ด้วยวิสัยทัศน์และลักษณะของโครงการ แอล ซี อาร์ ที แล้ว มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวที่จะช่วยปลุกความสนใจในด้านอวกาศ โดยเฉพาะกับดวงจันทร์ให้กลับมาอีกครั้งเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วข้อมูลด้านดาราศาสตร์ที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์ แอล ซี อาร์ ที นั้น แน่นอนค่ะว่าจะช่วยเปิดเผยด้านใหม่ๆของเอกภพของเราได้อย่างแน่นอน เราอาจตรวจจับสัญญาณรูปแบบใหม่ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาของจักรวาลนี้ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกโดยเฉพาะในช่วงคลื่นที่มนุษยชาติแทบไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ล่าสุดทางนาซาได้อนุมัติงบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ พร้อมเวลาอีก เก้า เดือน ให้กับทีมวิจัยเพื่อทำการศึกษาความเป็นไปได้ และแนวทางในการก่อสร้าง แอล ซี อาร์ ที ขึ้นมาจริงๆ โดยทีมผู้ออกแบบหวังว่าจะสามารถพัฒนาต้นแบบของกล้องให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีกเนื่องจากต้องการให้รับสัญญาณวิทยุความถี่ต่ำในย่าน หกถึงสามสิบ เมกะเฮิรตซ์ได้ ซึ่งจะเปิดประตูสู่การมองเห็นภาพของจักรวาลในยุคเริ่มแรก ที่ยังไม่เคยมีผู้ใดได้มีโอกาสศึกษาวิจัยมาก่อน โครงการเมกะโปรเจกต์นอกโลกนี้จะเป็นอย่างไร เราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการก่อสร้าง แอล ซี อาร์ ที จะให้ประโยชน์มหาศาลต่อมวลมนุษยชาติอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว